Good afternoon, everyone. สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วิชาภาษาอังกฤษนะคะ เราพบกันเป็นชั่วโมงที่ 3 แล้ว วันนี้เราเจอกันวันศุกร์ที่ 16 กรกฎาคม 2564 นะคะ ชั่วโมงที่ 4 บ่ายโมงถึงบ่าย 2 นะคะ ครูนิภาพรเหล่าอิน โรงเรียนเทศบาลวัดศรีประชาสรรค์ Are you ready? Yes. Let's go. เช่นเคยค่ะ เรามาฝึกทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษของครูกันนะคะ มีทั้งหมด 6 คำ ยางลบ ตู้เสื้อผ้า กระเป๋าดินสอ สีเทียน กรรไกร แล้วก็กระเป๋านักเรียนนะคะ ฝึกออกเสียงตามนะ วันนี้นะคะ เสียงดังฟังชัดเลยนะ Are you ready? Yes.
Students' Book, Unit 1, Lesson 1. Exercise 2. Listen, point, and say.
Eraser.
Eraser.
Cupboard.
Cupboard.
Pencil case.
Pencil case.
Crayon.
Crayon.
Scissors.
Scissors.
School bag.
School bag. เก่งมากค่ะ วันนี้นักเรียนเริ่มมีความมั่นใจ กล้าแสดงออก กล้าออกเสียงมากขึ้น โอเค very good. แล้วเรามาทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษตัวเลข 11-20 กันนะคะ 11 to 20 เสียงดังฟังชัดนะ Are you ready? Yes.
Students' Book, Unit 1, Lesson 2. Exercise 1. Listen and point.
11,
11,
12,
12,
13,
13,
14,
14,
15,
15,
16,
16,
17,
17,
18,
18,
19,
19,
20.
20. Very good. วันนี้นักเรียนออกเสียงดังฟังชัดมากเลยนะคะ เก่งมาก มาค่ะ เข้าสู่เนื้อหาวิชาภาษาอังกฤษในชั่วโมงนี้นะคะ ถามว่ายากไหม ยากนิดนึงนะคะ แต่ถ้านักเรียนตั้งใจฟัง ตั้งใจเรียนไปกับครู รับรองง่ายมาก very easy นะคะ เป็นบทสนทนาโต้ตอบถามจำนวน แล้วก็ตอบจำนวนสิ่งของกันนะคะ ระหว่างทอมมี่กับเด็กผู้ชายหมวกสีขาวนี้ เรายังไม่รู้นะคะว่าเขาชื่ออะไร ติดตามชั่วโมงต่อไปนะคะ Are you ready? Yes. ครูจะเปิดเสียงภาษาอังกฤษให้นักเรียนฟังนะคะ รอบแรกฝึกฟังก่อน
Students' Book, Unit 1, Lesson 2. Exercise 4. Listen, point, and repeat. Then take turns to ask and answer about the objects above.
How many pens are there?
There are 12 pens.
โอ้ เสียงทอมมี่เข้มมากนะคะคำสั่งนะคะบอกว่า listen, point and repeat, then take turns to ask and answer about the objects above. เขาบอกว่าให้เราเนี่ยฟังแล้วก็ชี้ตามตัวอักษรภาษาอังกฤษที่เป็นคำเนี่ยนะคะในประโยคสลับกันถามตอบกับเพื่อน วันนี้นักเรียนก็จะต้องสลับถามตอบกับครูนะคะ เดี๋ยวครูเป็นทอมมี่ก่อน แล้วนักเรียนก็เป็นเด็กผู้ชายหมวกสีขาวนี้นะคะยังไม่ต้องสนใจนะคะว่าแปลว่าอะไร ลองฝึกออกเสียงตามก่อนนะ Are you ready? Yes.
Students' Book, Unit 1, Lesson 2. Exercise 4. Listen, point, and repeat. Then take turns to ask and answer about the objects above.
How many pens are there?
There are 12 pens.
อ๋อ ครูถามแล้วนะ นักเรียนเตรียมตอบนะคะ เมื่อกี้ได้ยินว่าอะไรนะ How many pens are there? ตอบค่ะ There are 12 pens. Okay, good. ทีนี้นักเรียนลองฝึกถามไหมฟังอีกรอบนะคะ
Students' Book, Unit 1, Lesson 2. Exercise 4. Listen, point, and repeat. Then take turns to ask and answer about the objects above.
How many pens are there?
There are 12 pens.
How many pens are there? There are 12 pens. ทอมมี่เขาถามว่าไงรู้ไหมคะ How many นะคะ How many หน้าตาเป็นแบบนี้ How many How many แปลว่า เท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ อะไรจำนวนเท่าไหร่คะ How many pens ไหนใครจำได้ pens แปลว่าอะไรคะ Good ปากกา แปลว่าปากกานะคะare there are there แปลว่า มี มีในประโยคคำถามนะคะ รวมแล้วประโยคนี้แปลว่า มีปากกาเท่าไหร่ หรือมีปากกากี่ด้ามทอมมี่เขาถามไปแบบนี้นะคะ How many pens are there? เด็กผู้ชายคนนี้ตอบว่าไงคะ There are 12 pens. มีปากกากี่ด้ามคะ 12 12 12 12 เก่งมาก ฉันมีปากกาอยู่ 12 ด้ามนะคะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ เราจะมีลักษณะนามเรียกปากกานะคะ ก็คือด้าม นักเรียนอย่าสับสนนะ ครูเสริมเพิ่มความรู้ไปนิดนึง ถ้าดินสอเราเรียกเป็นแท่ง แต่ถ้าปากกาเป็นด้ามนะคะอ่ะทวนอีกทีนะคะสำหรับประโยคภาษาอังกฤษ มีปากกากี่ด้ามกับมีปากกา 12 ด้าม
Students' Book, Unit 1, Lesson 2. Exercise 4. Listen, point, and repeat. Then take turns to ask and answer about the objects above.
How many pens are there?
There are 12 pens.
ทีนี้ชัดขึ้นนะคะ ถ้าถามว่ามีเท่าไหร่ให้ขึ้นต้นด้วย how many และถ้าเราอยากจะรู้เกี่ยวกับสิ่งของอะไร เราก็ต่อท้ายด้วยสิ่งของนั้นๆ เช่น มีดินสอกี่แท่ง ครูก็จะถามว่า how many pencils are there? สมมุติครูมีดินสอ 12 ไม่ 12 ละ 3คำเอา 10 แท่งนะคะ ครูก็จะตอบว่า There are 10 pencils. อาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไร เราไปร้องเพลงกันก่อนดีกว่านะคะ มาค่ะนักเรียน เมื่อกี้เนื้อหามันยากไปนิดหนึ่ง ไม่รู้เป็นยังไงนะคะ ภาษาอังกฤษ เวลาเราพูดเนี่ย มันยากยากนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ได้ร้องเป็นเพลงปุ๊บ ง่ายเลยจำได้เลย เพราะฉะนั้นครูก็จะสอนเพลง How many are there นะคะ นักเรียนฟังก่อนในรอบที่1นะคะ พอรอบที่2ลองฮึมฮัมตาม Are you ready? Yes.
Students' Book, Unit 1, Lesson 2. Exercise 5. Listen and sing.
How many are there?
How many pens are there? How many pens are there? How many pens are there? How many pens are there?
There are 11, 12, 13, 14, 15 pens.
How many books are there? How many books are there? How many books are there? How many books are there?
There are 16, 17, 18, 19, 20 books.
โอ้ ไม่ยากเลยนะคะ เพลงนี้ฟังเข้าใจง่ายมากเลยนะคะ จะพูดซ้ำๆด้วยประโยคคำถามที่ว่า how many are there นะคะ มีอยู่สองอย่างที่เขาถามถึงก็คืออะไรคะ pens pens คือปากกา แล้วก็ books หนังสือนะคะ How many pens are there? ถามว่ามีปากกากี่ด้าม เขาบอกว่า there are 11, 12, 13, 14, 15 pens. มี 11 12 13 14 15 ด้ามปากกานะคะ ต่อมา How many books are there? มีดินขอโทษค่ะ มีหนังสือกี่เล่ม There are 16, 17, 18, 19, 20 books. มีหนังสือ 16 17 18 19 20 เล่ม โอเค ทีนี้ครูเปิดให้ฟังรอบที่สองนะคะ นักเรียนลองฮึมฮัมตามนะ
Students' Book, Unit 1, Lesson 2. Exercise 5. Listen and sing.
How many are there?
How many pens are there? How many pens are there? How many pens Are there? How many pens are there?
There are 11, 12, 13, 14, 15 pens.
How many books are there? How many books are there? How many books are there? How many books are there?
There are 16, 17, 18, 19, 20 books.
ครูได้ยินเสียงนักเรียนร้องตามได้แล้วนะคะ Very good เก่งมาก แค่นักเรียนกล้าแสดงออก กล้าพูด กล้าออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ย ครูก็ดีใจมากแล้วนะคะ โอเค มาค่ะ เรามาทบทวนเพลง How many are there กันอีกรอบหนึ่งนะคะ ทีนี้จะมีตัวหนังสือภาษาอังกฤษขึ้นทีละประโยค นักเรียนจะร้องตามได้ง่ายขึ้น Are you ready? Yes.
Students' Book, Unit 1, Lesson 2. Exercise 5. Listen and sing.
How many are there?
How many pens are there? How many pens are there? How many pens are there? How many pens are there?
There are 11, 12, 13, 14, 15 pens.
How many books are there? How many books are there? How many books are there? How many books are there?
There are 16, 17, 18, 19, 20 books.
จบแล้วนะคะสำหรับเพลง How many are they นะคะ มี เท่าไหร่ สำหรับวันนี้นะคะ คลิปวิดีโออาจจะยาวไปนิดหนึ่ง เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะคะ เตรียมสมุด ดินสอ แต่ ยังไม่ใช่สำหรับวันนี้ค่ะ ให้นักเรียนเตรียมไว้สำหรับสัปดาห์หน้านะคะ สัปดาห์นี้ครูใจดี ยังไม่มีการบ้านนะคะ นักเรียนยังไม่ต้องจดยังไม่ต้องเขียนอะไรทั้งนั้นนะคะ ครูจะให้นักเรียนลงมือเขียนในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ เป็นการฝึกฟัง ฝึกพูด ปรับโหมดก่อน โหมดภาษาอังกฤษนะคะ เราเรียนหลายภาษา ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ 2 ภาษา นักเรียนป .2 อาจจะยังปรับไม่ค่อยทัน ค่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้สัปดาห์นี้เราเจอกันมา 3 ชั่วโมงแล้ว พอก่อน เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันจันทร์ชั่วโมงที่ 3 นะคะ สำหรับวันนี้ครูต้องลาไปก่อนนะ Goodbye.